สวัสดีจ้ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นยาสูบนะ ฝนตกมาเริ่มเอ็นแล้วนะ สมใจพูนดินเอาไว้นะดูนะ ต้องพูนดินกันใหม่ เด็ดเอาไปแล้วนะ นี่หน้ารอยเด็ด เอาไปหั่น แฟนชอบมาก สูบยาไม่ไอแล้วจ้ะตอนนี้ ดูลูกมันนะ สมใจเก็บเอาไว้เยอะเลย ยาสูบที่ซื้อมาจากตลาดไม่รู้เป็นไงแฟนไอนะ ตอนนี้แฟนไม่ไอแล้วนะ พ่อบ้านสมใจดีใจมาก ว่าเขาไม่ไอแล้ว นะจ๊ะ ดูนะ เราจะต้องศึกศึกษานะ การใช้อะไร ยังไง อะไรดีอะไรไม่ดีนะ นี่ก็ต้นกระท้อนห่อที่สมใจเอามาปลูกไว้นะ เมื่อตอนวันสงกรานต์ นะ หญ้าก็เริ่มรกแล้ว ฝนตกหญ้าจะยาวเร็วมาก นะจ๊ะ สมใจพาเพื่อนๆเดินชมรอบบ้านของสมใจนะวันนี้ สมใจจะปลูกทุกที่ที่มีดินดีๆนะ จะพยายามค่อยๆปลูกไปทีละต้นสองต้น ปลูกไปเรื่อยๆ ตามภาษาคนช่างปลูกหรือลูกอีช่างปลูกนะ นี่นะ นี่ก็ต้นจำปานะ สมใจเอามาปลูกไว้ข้างบ้าน จำปาดะจ้ะ ใบเริ่มแตกสวยแล้วนะ แต่หญ้าก็งามมาก อันนี้ก็ตำลึงที่สมใจถนอมเอาไว้นะ หลังจากที่ถอนหญ้าเอาไว้เขางอก สมใจก็เลยเว้นเอาไว้เลย เพราะมันกินได้นะ เดี๋ยวปล่อยให้หญ้ารก อันนี้ก็คือ ต้นมะนาวที่สมใจย้ายมานะ เขาแตกใบแล้ว อีกต้นหนึ่งตายจ้ะสรุป คือเราตัดใบเขามากเกินไป ก็ มันเยอะนะที่บ้านหลังนู้น สมใจก็ย้ายมา อยากจะทดลองว่าถ้าเราตัดเหลือแต่ตอเขาจะงอกไหม ก็สรุปได้บ้างเสียบ้างนะ ก็งอกจ้ะ นี่นะ ไม่เป็นไรนะ รอได้ หญ้ารกมาก งานที่สมใจต้องทำนะ นี่ก็คือหญ้าที่เราจะต้องถอน สมใจจะไม่ฉีดยาเด็ดขาด เพราะต้นไม้เราจะเสียหน้าดินนะ นี่ก็ดอกแคนะ ปลูกเอาไว้หลังบ้าน ตรงนี้เป็นทางน้ำไหลนะ เพราะว่าเป็นหลังห้องน้ำ ก็เลยปลูกต้นแคเอาไว้เลย น้ำดี นี่ก็เป็นตำลึงอีกกอหนึ่งนะ ขึ้นอยู่ข้างโอ่งน้ำ สบายแล้วสมใจ นี่ก็เป็นผักบุ้งหลังบ้านที่สมใจเอามาทิ้งไว้นะ เอามาปลูกตั้งๆไว้ หญ้ารกมาก งานที่สมใจต้องทำทั้งนั้นเลย นี่ก็สายน้ำที่สมใจซื้อมาสี่สิบเมตรนะ นี่ก็เป็นหญ้าที่สมใจต้องทำนะเพื่อนๆนี่ก็เป็นไผ่ เขาเรียกไผ่อะไรนะ สมใจลืมแล้ว มันเป็นหน่อนะเขากินหน่อมัน นี่นะถอนง่ายมากว่าแต่ให้มีเวลาถอนนะ เดี๋ยวหลังจากลงคลิปสมใจจะมาถอนหญ้าตรงนี้นะ เพราะวันนี้ไม่ได้ไปไหนแน่แฟนเขาก็ไม่ไปตัดหญ้าหรอก เพราะเขากลัวฝนตกอีก นะ การที่มีหญ้าปิดมันก็ดีไปอย่างแต่ว่ามันก็เสียไปอย่างนะเขาเรียกต้นอะไรแล้วสมใจลืมแล้วเดี๋ยวนึกออกให้บอกนะ ดูข้าวโพดสมใจ ได้ฝนต้นใหญ่มาก เห็นไหมจ๊ะ งานสมใจ อันนี้ก็มาพูนโคนให้เขาแล้วนะ หลังจากที่เขาต้นเล็กๆปลูกได้ไม่กี่วัน แล้วก็มันเกิดเหตุต้องพูนโคนใหม่นะฝนตกต้นเอ็นเลย เดี๋ยวต้องมาทำด่วนนะ ดูต้นเอ็น แบบนี้ไม่ได้นะ เราต้องยกขึ้นมานะเดี๋ยวต้องพูนโคน ออกดอกแล้วจ้ะ ข้าวโพดสมใจ ไวเหมือนขี้หกเลยนะ สมใจมาแอบปลูกไว้ไม่เท่าไหร่ อันนี้ก็ต้นเงาะนะ แอบปลูกเอาไว้เหมือนกัน วันหนึ่งต้องได้ผลสมใจต้องมาพูนโคนให้ต้นข้าวโพดด่วนเลย นะหลังจากที่เราลงไลฟ์อันนี้นะ เรามาชมต้นไม้แล้วเราก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชม ว่าในแต่ละวันของสมใจสมใจไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้าน ทำกับข้าวแล้วก็ทำงานในครัวเรือน ถ้าเราไม่ได้ไปทำงานสายหลัก งานสายหลักก็คืองานตัดยางนะ สมใจปลูกไว้พอได้กินนะ เรียกว่าอยู่ว่างๆสมใจจะพาเพื่อนๆมาชมต้นทุเรียนที่สมใจปลูกไว้ไม่ถึงเดือนนะ ตอนนี้นะหญ้ารกมาก ก็เริ่มรกแล้ว ตรงนี้สมใจกะว่าจะเอายาฉีดนะ รอก่อน ต้องช่วยกันนะสมใจฉีดยาคนเดียว นี่นะ ปลูกไว้ไม่กี่วันนะงามมาก เอามาหกต้นนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ต้นที่หนึ่งนะ สมใจปลูกในป่ากล้วยนะ นี่นะหญ้ารกมากเลยเพื่อนๆจ๋า เขาได้ฝนนะเราก็ห้ามเขาไม่ได้นะ ต้นไม้ทุกต้นจะใหญ่เมื่อตอนได้ฝน เราต้องรับรู้ตรงนี้นะ นี่นะ นี่ต้นที่สองนะ บ้านหลังนี้ที่สมใจมาปลูก นี่ก็เขาอยู่ในบริเวณกล้วยเถื่อนนะ สมใจคิดว่าน่าจะดีนะ ได้บังแดด ก็เลยเอามาปลูกไว้กล้วยเถื่อนเราจะไม่ให้สูงมากเราจะค่อยๆฟันนะ นี่ต้นปาล์มนะสมใจต้องเอาออกนะ เดี๋ยวเขาจะมาลบต้นทุเรียนของสมใจต้นนี้นะต้องเอาออก นี่ต้นที่สามนะ เห็นไหมจ๊ะ เข้าได้ฝน สมใจยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะนี่ตั้งแต่รดน้ำ เพราะทางร้านเขาบอกว่าไม่ต้องไปใส่ปุ๋ย ปลูกเอาไว้อย่างเดียวก่อน นี่นะต้นนี้ก็ต้องเอาออกนะปาล์ม เอาไว้ไม่ได้ ถ้าเราจะปลูกของกินเราก็ต้องเอาอีกอย่างหนึ่งออก นี่นะ ต้นที่สี่นะ สวยไหมจ๊ะเพื่อนๆ ตรงนี้สมใจก็จะเอา ต้นบอนมาปลูก แต่ตอนนี้ต้นบอนของสมใจยังเป็นหัวอยู่เลย เอาต้นบอนต้นถั่วนะ ถั่วใต้ดิน แต่ถั่วใต้ดินก็แค่คิดสั่งแล้วมันมาเป็น เป็นถั่วต้มนะ ไม่ใช่ถั่วปลูก นี่นะ ต้นที่ห้า สวยไหมจ๊ะ เริ่มแตกใบอ่อนแล้วนะจ๊ะ ตามธรรมชาติจ้ะ ปลูกแล้วเราก็มันก็แตกนะ พาพาเพื่อนๆมาชมว่าสวนของสมใจ มันไม่ใช่จะดีเสมอไปนะ มันจะรก เราก็ต้องคอยดูแลนะ งานที่สมใจทำรัดตัวมาก แต่ก็ได้กินอยู่สบายนะ เพราะเราไม่อยู่เฉย ตรงไหนมีหญ้าตรงนั้นดินดีนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่นะต้นที่หก เริ่มแตะยอดแล้วเหมือนกันจ้ะ กล้วยเถื่อนเหมือนเคย เห็นไหมจ๊ะ ผืนดินอุดมสมบูรณ์นะ ถ้าเรามีเห็นหญ้าพวกนี้นะ นี่ก็เป็นมันหวานนะ มันญี่ปุ่น เถาเขาเริ่มยาวแล้วนะ สมใจจะต้องถอนหญ้าอีกเหมือนกัน เห็นไหม หญ้าขึ้นดีมากเลย เริ่มมีเถา สมใจกะว่าจะยกล่องอีก แล้วก็เอายอดพวกนี้ปลูก จะยกล่องออกมาเรื่อยๆ ก็รอจังหวะอยู่นะ ต้องใช้แรงพ่อบ้านขุดดินให้ อันนี้ต้องใช้เขาบ้าง นะจ๊ะ ยาวมาก นี่เราจะต้องตลบขึ้นไว้บนยอดนะ เมื่อเราถอนหญ้าเสร็จแล้วเราต้องตลบขึ้นไว้บนยอดเลย บนอก ถ้าเลยแบบนี้มัน กินเนื้อที่มากไป อันนี้ก็ต้นขนุนทองประเสริฐนะ สมใจเอามาปลูกไว้หลังบ้าน ทองประเสริฐจ้ะ สมใจชอบขนุนนะ ขนุนเขาจะไม่ชอบที่แฉะชื้นนะ เขาชอบที่ดอน สมใจก็เอามาปลูกไว้บนคันนี่เลย คิดว่าบนคันนี้มันจะไม่มีน้ำสักเท่าไหร่ เขาน่าจะอยู่ได้นะ นี่นะบนบนคันนะ เพราะว่าเราทำดินให้เสมอปลูกบ้านใช่ไหม ตอนนี้มันก็จะเป็นคันลงไป นี่นะ ตอนที่มาอยู่เป็นหญ้ารกมาก ถ้าเพื่อนๆได้ดูตั้งแต่แรกๆก็น่าจะเห็นนะว่าเป็นหญ้ารกมาก สมใจจุดเผา ถอนเผา แล้วมันก็ขึ้นอีกแล้วนะ สมใจกะว่าคราวนี้สมใจจะไม่ถอนนะ เพราะถอนไม่ไหว ต้องฉีดยาจ้ะ นี่นะ นี่ก็มันนะ ไอ้นี่เป็นขนุน เขาเรียกขนุนอะไรนะ คนคนละพันกันนะ กับทองประเสริฐ มันเป็นขนุนยักษ์นะ ก็ไม่รู้นะจะยักษ์ไม่ยักษ์ ค่อยดูผลงานอีกสักสามปีข้างหน้านะจ๊ะ สมใจจะพยายามถ่ายลงมาให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆว่าเขาโตขนาดไหน อันนี้คือเพิ่งปลูกนะ ไม่กี่วัน ของที่ส่งมานี่ใบจะหลุดหมดเลยนะ มันไม่เหมือนเราไปซื้อตามร้าน แต่ถ้าเราไปซื้อตามร้านเราก็ไม่ได้อย่างใจนะ พ่อบ้านเวลาออกไปข้างนอกปาลาทีนะ เขาจะขี้บ่นมาก ตอนที่สมใจซื้อของ ก็เลยสั่งเอาทางนี้เลย สมใจรำคาญ พ่อบ้านขี้บ่น ถึงยังไงสมใจก็ต้องซื้อให้ได้นะเป็นของปลูก สมใจไม่ชอบอยู่กับดินอยู่กับหญ้ารกๆ ปลูกของกินเดียวไม่มีของกินนะ นี่ก็คือหลังบ้านอาณาเขตบ้านสมใจนะ เลยไปยาวๆนู่นก็ติดเขาเลยนะ ติดต่อระนองไปเลย มีป่ายางมีป่าปาล์มของสมใจข้างในนู่นนะ เนื้อที่หนึ่งกิโลนะขวายนี้ หลังบ้านยาวมาก ยี่สิบเส้น นะจ๊ะ บ้านสมใจ ตอนนี้ล็อกอีกแล้วนะ ก็กะว่าจะไม่ไม่ถอนแล้วนะ ฉีดเลย ล็อกมาก ล็อกจนสมใจทำไม่ไหวปวดหัวเลย ดูนะ ล็อกมากจริงๆ เจอฝนแป๊บเดียว งงเลย อันนี้สมใจเดินไปเดินมาก็ยังนึกไม่ออกนะว่าต้นอะไร เพื่อนๆรู้ไหมว่าต้นอะไร สมใจลืมแล้ว เขากินหน่อมันนะ เขากินหน่อมัน สมใจทนุถนอมเขาอย่างดีนะ เขาส่งมาให้หลายหน่ออยู่ เราให้ตังค์เขาไปเขาก็ส่งมาให้แหละ เขาไม่ใช่ให้ฟรีหรอกจ้ะ นะจ๊ะ ไผ่อะไรจ้ะเพื่อนๆ หรือว่าต้นอะไรสมใจลืมแล้ว เขากินหน่อมันนะ เขากินหน่อมัน นี่ก็คือต้นหญ้าที่สมใจปั้มถอนปั้มอะไรอยู่ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เดินเหนื่อยแล้วสมใจต้องถอนหญ้าจ้ะ สวัสดีจ้า